คนครับ อยู่กับผม ไม่มีชื่อใน YouTube ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก แล้ววันนี้เราก็จะมา นอนกันครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งนอน วันนี้ก็เป็นวันที่แดดจ้าเหลือเกิน ว้าว แดดแรงมากเลยวันนี้ โอ้ แดดแรงมากเลยวันนี้ ทุกคน ผมว่าวันนี้แดดแรงสุดนะ เชื่อผม วันนี้แดดแรงที่สุด เลิกทำเสียงตอแหลได้หรือเปล่า ซุปเปอร์วิทสุขสว่าง เอาแมวผมหายครับ จบแค่นี้ บ๊ายบายครับ ปิดช่องด้วย ปิดช่องครับ